เออนี่เขาจังด้วยดิว้ายปิ่งปราคอปิ่งกับปุกคำเลยอีแมวยังพัดละไปบ่ใส่เบ็ดมันเคยเข่าเฮือนแล้วมันอยากเข่าเฮือนคนเหลียงงัวสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮลโลเมื่อวนี้เราจะพาทุกคนไปหาคุดขีดกระเดือนเอาไปใส่เบ็ดปลา เศร้าเป็นวิ่นแน่และพี่น้องกเ็เรียกว่าสิออกห้ากินทุกคนอยู่บ่ได้ลกพี่น้องเบิ้งทงมือน,นะคะสื่อมาใหม่ๆห,หมดเกาะเยาะเข้ามากมาดทงมือแต่ว่ามันหาสื่อเนี่ยไปพูดขีดกระเดีอยนไดแล้วอ่ะเนาะสเนะมันมันยางค่อยขี่บ่ ชงกันนะตีนนี่อ่ะชนี่อะเทียงห่างเลยพี่น้องโอ้ยปาลายนี่รอปาสาบันหนึ่งก็ได้เลกจะเดือนบาให้พี่น้องบนไก่ก็ยังพนชิยานทิย่านตังนี้เก็มาบัวลับมักเบิ้งยุขีบเจาะขอยันขีกระเดือนพี่น้องพยานย่าบัวซอลับนนังพยานนัยันเป้นบินแครย่างมะเร็งพี่น้องแดดอ่อนแล้ว คนโบตกทุกคนเอ้ยใส่เบ็ดปลาดุกจ้าถืให้ไดรมานปลาดุกละลายเด้อให้ได้ลาลายปลาดุกสมกัครแชร์เวดเอาปลาดุกปลาเค็งกับปลาคอก็ถือก็ได้ยุ่งแต่ว่าปลาดุกค่ะคของมึงป่นกินอ้าแซ่บน,นี่นบ่พี่น้องจังบ่ได้ลูกได้ผัวเขาจะเผื่อผู้บ่าวกับผู้มาขอนะหายอยู่หากินปานผู้ชายตะลอยกับเสาปแป่ไปน้ำก็ เป็นน้ากันเลยเดี๋ยวจะพุดขี่กระเดือนก่อนพี่น้องบัดพ่อเขาจังสิไปใส่เบ็ดเนาะนี่ว่าพี่น้องพุดขี่กระเดือนแหละแล้วทุกคนตอนนี้เขาก็จะมาใส่เบ็ดมากับโซลอยเสาย้สาแปรเบาเกอหมดเลยอิทาลุ่นทางมันหลังพี่น,อๆๆน้องถาเมื่ไงทำไมเกิดอะไรเตะเบ็ดตกอินหลับมาใส่ก่อนตาเวนล็อกตาเชื่นไหลองผมเป็น และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือขีดหาเจ้าสึ่งบอลตาสิบปีโอ้ดีคงมือกับจนขาดแม้เมื่อวองทีหลอกเ้อะโคต่าเมื่อค้างคนเลยอีแเมืม่อตอนนั้เมือมม่อวนีแวงเมื่อค่ำหรือหลอแเราขายฟอมาเรียงมวจนค่ำ แ,นนแต่ว่าบัดเพื่อนนะเมื่อคนตดทางระวัองพีหลอกด้วยไมเด้อแต่บัดนี้ก้อนสีน้องบัดนี้แหละก้อนมันหมานเด้อกระปุกกระตอกกระดุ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 กชาวกันา้ำชาวกัาน้ำ,นำไม่จะมาสะอ่อนด้วยสีน้อง <laughs> บัดนี้มันมีปลายยังไยมีใช้มันดิีดหรอือวะ ไเต้นนี้เดทางเก็บปลาดำน้ำตะนทางเก็บปลาเนาะตอนดับน้ำเดย์พี่น้งองพวกขี่กระเดืดนอนเลยกระเบ็ดตดำนี่งแต่พี่น้องใส่เบ็ดปลาอยู่ซอยกันได้ตลอดเบ็ดเหนียวนิ้วจา้าจรสวนไม้ไม้ของพบ่เจ้าเริ่มเหล่าไม้แล้วเทรนนี่ว่าหกสิ็นร้อยจะไป เคยเห็นมีป่ากินเนาะเสียบลงแต่กาวดิน่นถล่มแล้วป้าที่มอเลยมาจะถล่ม <c> โ <oughs> อ้เกาะตบดินแล้วก็ราคาขาดทุนว,วิดีโอเอ้าหนำเมือ่อหญิงสบายหรอมันแพงได้ฝนร,ระตกเนาะฝนจะตกฟ้ายังจงทาอยู่ในเขาเท่า เป็นคนสีสาโอ๊ปากินเบ่ตะลึีไรเอาตัวใหญ่เย้มาลกคน็ถือไฟเัอะ่ยจ้ะโอ้ยถือไฟดีอ้อยกำลังสิลลุดมม่มีน้ำใส เดาเลยคอคอของเนี่ยข้าวิดสีมือเอาจะเอาไวนะ้ท่านจะร้อยเมื่อแบบกูได้สีสอดท่ายลิปเนาะมันมีเปลือกมันมีกา่างไงมันมีนม้ำเราเสียอะไรแต่เด็ดนี่ยจื๊อเอจื๊อไปจื๊ออีลราจื่อวะ ได้เป็นแฟนต่างหากเลยูหบวกินผูบงผู้กููมากอันกนี่ข้อใหญบอกเราดำนาทีหดมันใหบอี่น้อเขาว่าดำนาทีเลยใส่เบ็ดเนี่ยดำห่างใช่ไหมเทเขาล้วีเดอเบ็ดสลัด ก็ไม่ต้องใส่นี่ใส่ยุแค่ปนปะปะบดๆใส่เหรอพี่น้องถ้านี่หนักมันทำมันตื้นพี่จิ้งก็ใส่ได้แหละแต่ว่าเขาเลือกเขาจะไปใส่แค่มน้องมันเขาบอกหมันใจบุ้กก็จะเป็ดปลาแถ่หนี้ใช่แต่เป็ดกบเขาจะใช้เป็ดกบกันพี่น้องมันเป็นตากระโดดบลอลเป็นตาสีรู้บอ,อลได้ไหม Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để vô Mua Mà... Mà là... không bỏ lỡ những video hấp dẫn แห้งนี้รอตลาดตื่นสาเปอร์น้อยตื่นแห้งกว่าก่มาแล้วนะดียวเอาออกมาดูกันวนึงก็ต้องแงมึงแกก็เป็นยังคอยบอสังแม่นเจ้าตัวบอเป็นยังคอยบอสั่งแม่นเจ้าตัวขอบคุณหลายยังได้เะเเนปลี่ยนกันใส่พี่น้องคี่แท่ละ นายชีใส่หัวคํำกว่านี้ถาซาแปกับบอกกเขาผันมาขามามืดก็เลยแบบโบเห็นหุ่มคือแบบมันกำลังส่วงมันกินนะส่วงหัวคํำแบบแม่นแม่ขันมืดกว่านี้มันช่วอก,กินมันชี้ยุดกินด้ป่ามันชีเซ้าออาหากินนีพอ,อว่าก็คือแม่ในมืดน,น,น,นะทรายขำกว่านี้มันเซ้าก,กิน ล้งสุดท้ายพี่น้องใส่แล้วแล้วล้งนี่ยโอ้ค่ำมืดแล้วใส่แล้วแล้วก็พอดีม <say> ืดพยายามเบ็ดพี่น้องมาเนี่ใส่เบ็ดปลาเราต้องยามไว้สปูคือใส่เบ็ดกบตะวินตกดินนะพยายามเบ็ดน้ากันมาหลุ่นน้ากันว่าสิได้ปลาอย่างเนาะค่ำคืนมืดหนีทุกคนนอนนาใส่เบ็ดกับโบแมนเนาะปลายังกินเบ็ดติ่มจิ๋มจอ๋มทุกคนโอ้ถึงแล้วนี่เห็นแล้วเนาะ พักเงพี่น้องพักเค็งมายามเรู้สึกก็ไน่รู้ลเลยลโอ้พักเคงตัวใหญ่ติบนอืว่าแลตัวแลกแหงมากักได้แล้วแดดตัวเนตัวนี้ไปแล้วตัวแลกแหงมานไม่ลง, <c ười> งองีจะลงอดี <c ười> มันกอดีมันนิ่งเ่ยแจ่ตื่นมาถือ <c ười> <c ười> พยายามเบ็ดก่อนส่น้องใส่ไปแต่ประมาณเก็บคามชิที่ชักจโมงนัดลมเหรก็คือบอลใบเด็ดมีชื่ออืมอืม่องออกิ้นรอนอ๋อร้อนบอลนี่บุคเค่ใส่จักเกื่ออันนี้จะเป็นบอลไหนาาคำขึ้นมือนีลากาห่อนเอาเี้ยมึงมีหัดล้ม แต่ว่าฟนน่ะตกไฟ้างนั้งน่อยเอนาบอกก็ก็ปันหนออสไลอยเยี่ยงป่าัใส่เบ็ดสิดงดม้าวา่ากินข่าอยู่เพียงหน้าว่าสี่กับปูกินเันว่ยงบัวร่าได้อยู่แดดประเค็งหน่อยซองโตไม่น่อยยำไปเรื่อยๆันีีก็ไปดีเลยให้หนูส่กันวัน้ใส่ลันด้ ให้ก็ใส่สัาหลับโอเคเราไปหลองเดียวมันถือกันไฟที่ไทยมันร้อนเอาใส่ประมาณ30นาทีเปล่ามันร้อนไว้เนาะตายเยอะพี่ดองท่าก็เห็นปลาถือปลาคอนันแหลนี่อปลาคอถือเบ็ดถือเบ็ดให้ยนนั่นเยอะถือเบ็ดทับบ่ถือเบ็ดทบบอเออถือเบ็ดเอากระนิ่งถือเอากระีิ่าเกอะจิ้เต็บเนาะ กินี่ยหมองเตาที่น้องอจุเบ็ดแล้วอหน้เนาะนี่ักผอคะหเปลี่ยนไม่คือปละดุกับประตูโอ้โหได้แล้วกระปูกระมีอเดี๋ยวมัน่ประกาศป่า่บอกว่ดังไฟปป่า โอ้แดนนี่นะมันตอลนว่ะไปบอใหม่กับหกนเดี๋ยวเจ๊แปะถ่ายมักินอเดียดีสุดทีเนชื่อนี่นะเบนไปเบนี่ก็มีเป็นทีกันนี่สำหรับปเรียนกินเยอย่งกขวดป้าีนอเห็นทางปญาแมงมุมกลางตะนางกลางหมกนอนกันแห่ ตัวไดเป็นกับดักให้มันยังไฟใส่มันมีแมงมัยมันตายแล้วคนนั้นมีฮะเด็ดกเ <c oughs> กโกดโอ้มันกินแมงมัยร้อยว้าวไปการโหนสวิงสลิงเดี๋ยวนี้เยอะไปเยอเกินเออมันกินแมงมัยเขายังไฟใส่แมงมัยตกใส่เปิ้ลชียังไฟอาหารแมังมงุม,มกันเกยันจะเกลือแล้วมันกินอาหารมาเลยเหนียว เด้ะดเทล้วลุไป่ไเราจวนจกนม่เราเป็เหตเออนแมงไหมเออแมงไหมลตะกลังกินคำคืนมาเดียวไปไปใช่ละโมบ่งแมงมุมกินแมงไหมข้างบนปักใหญ่

กาสึกสมีก mm ็อันนั้นดิเริงๆละครับเาปีนเราก็ถึงป้าจะมายังยังอยาย่างสุทรยลบเลยหดอนเยอะบุหรี่กับตาวใช่ไหอย่าสิเป็นอย่างไรหนาตัวที่ใะ่ดิบทเพวกที่บ้นก็ยังรบกวนหละ เลีนยอะไรแนี้กันเอาเบี้งตบบนี้อร่อยอรอยจะใส่มาค่เกือบลืมแสนี่สปาต้งดมใสปาเยอะจาดม่หก็ถูก่่อยแล้วทุกคนมาบงนอนี่จะหล่นหล่นคำคำน้อย ติดน,นสำหรัเด็กน,นี่อ๋อถอครับอหน่อยหน่อะนอะย่ร้อนอ่ะว้าอกะคันกินบเรกนเดยฮชชิเสียเบนไม่ใชประคอกักินเจนกลางคืนเนาะปลาจิ้เบข้าอ้จุจุจุังนะงคุณนะบ้าคง โอ้ยมันทังกระกินอืมใครจะนบุดไปเย็นเสียงปลาดีขนาดนี้ทั้งข้างนี่เยเียงปลาดีทั่วทัวม่เสียงปลาที่ฝังเข้ามาแต่ว่าอยู่ข้างหลังคือเหมือนดินนะ มีนใสกรหงป้าเออย่อจังด้วยดิป้าป้าลีใส่กระอพี่น้องมังกรดิค่ะมังกรดิดิมึงแม่ผูกกระปูกัะมานำยงยงกระปูใส่ของเอไว้ติใ่คอนเออจะมาแ่งเสียงดิ่ะคอกำบอลมาติได้กากินมันบอกโอ้กินเลิกกินได้ เดินไปปะพันนี่คือหนงปลาคอพอดีปิ่งปลาคอหน่อยาลายยในเป็ชอบเลาลายเนาะเอาแต่เยาวปลาบกินไกินเเมื่อนั้นนังบวกินตอนกลางคืนฝนตกเมื่อไหนกินกระฟูมาตอมยังหนวยยังเดยดินดองนั้นยงทง่วทั่วแต่ปลาปลาทำาะไเงียบปลาคอหน่ะดินเนาะปลาหนีย้าปลาา

เปนดีมร oh, uh. uh, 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 um, uh. uh, ่าเจ้าบัดๆเลยเจ้าอ้าวจะบัด้ซืยอเอาขึ้นเจ้าบันด้ซือเจาได้ซือปอนป่าอะไรก็บกินจับเอาก็ได้

โอยปลาเลี้ยบบอกมันขาบแล้วมันคายเห็นแต่มันอยู่ในปาใก็เป็นมันดิมเลยมันหลุดสิกเซนเนาะสนบนนแดนม็นอาหารไดก็เป็นเยันก็สิาย้แต่ก็ปอดข้าวดอกมันง่าแล้วเด็ดเดอันะมเก่าเะ่งดีด เออปลาคอฮ่าปลาคอตัวใหญ่ด้วค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่มากหนิเนาะตัวใหญ่มากนะี่ปลาคอทุกคนวนโอ้เดี๋ยวปลาคอกำลังปลาคอเออปลาคอปลาคอหลังต่อมเตมเติมนี่เป็นอปลาคอหึ่ยบึงแก่ๆสวยๆปกติแต่กำลังดิ่งดัง คแ่สเ่าแต่แล้วพป่น้อง <time> ประคอตัวงไนวดะต้จะลอยดังไป้ไหน,นะเขาก็ได้ปลามาื่อปีเยว่าเนื่องาเราเป็นถ่านตอนนี้คือเน่งาเราเป็นถ่านไปเนือ่อเป็น่านประชุมอยู่เนิอ้อขาวแล้ว กล่องมันเบอร์หรือว่าเธอก็ไม่ค่อยสัดเดียวเหล็บดำเพ่อจับกระเดี้ยวน่าสั่งเหล็บดำดิร้าอันนี้กะคุณไหนให้เอันนี้คือเหลื่อมลุกแล้วจะถาไฟเป็นถ <fe> oh, ่านเป็นสตินะจะแตกร้ายเลยไอ้ยุ่งข่าวหไงนังข้าไอ้ยุ่งขาเลยแมวแมวกระดังกระดุงกระดงอยู่ กู้และสีมืดมือค่ะเจ้าปลาเค้งนีปีงกคุณปลาโคนปีงไหมอ่ะเอีหน่อยเจือีน่เจอหน่อปลากรอนใช่ไหละ้เขาเลยหอมหออืออะไรติเราจะมาตัดตั ลุนมือตึงใหญ่เอาไปแปะเห็นยุ่งกินมันแล้วมันเดกมาพายลแปะใหญ่งวงสิทำบุญนะมันตั้งอยู่ไก่ได้ควันมันตั้งยุ่งอไรกินมนนนยุ่งยุ่งมันน่นน่าผานมางามเลยจะในหัวซุกบกองไ่เจ็ดแสลับ ล่ยลตาจ้ะนอนเด็กแล้วก็แม่นิ้วนิ้วเขาหนูบ่เม่นเด็กแล้วเด็กแล้วบเหมันเด็กบ่จีบ่จีบ่จีหัวเจียข้าวาย่หนหายจีเขามันเลยอสิเดาอส่งลแงเออี่ปังขนาดจีนขนาดบริจีนี่แดงหมดเลบาไอีก่จีเองามแด โอ้ปางามจริงฟ้โอ้ไมเชื่อเลย่ไมต้นชุเนะแล้วห้องก็เป็นแน่งก็มันเยี่ยวคออ่าือย่างถาดปิ่ง้าชุดเดนยวป่อะดปิ่อะไรเะาอปิาพอดีเหลืองพี่น้องปิ่งปลาลดปิ่งปลาคอปิ่งกระปูปิ่งเขาจีอันก็กระปูนเอาลงหลุมไปได้ห่งก็ได้ พวมันเป็นเันสัตว์ที่มีหนาหมหลายเป็นอาทิตย์ตู้ก็มาคอยเฮ็ดอร์มันถอนเฮ็ดอร์มันถอนแต่ถูกไปหมดเป็น,เป,นเป็นห่วงโทรศัพท์คนเดียวเป็นซอยกับสแปร์ปิ่งปลาพี่เนาะมันพอดีแดงงามเนาะ ลายูกปลาลายูปลาดินมายุวังบ่กอดบ่ได้มาเด้อพี่น้องกูมันมันปลาลดน้ํามันแล้วปลาบักอ้ายนี่กินๆกันเนาะยำๆมาหลายแฮะมักสุกเหล่ามา หอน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 เวอตเอาเอาาไปับดีๆไปหอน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 หองกมัวกมางกันอ้แล้วก็ี่เป็นยี่เป็นบจอะไรอะจับหอนเลย างคันมือเราเคยเห็ดก oh, ินมันเธอิบอนธรรมดาัี่หลังว้าวใม่รงไปมันด้อมเร้วบางเดือออกจากกันดูมันเกือกันจนดำหมดแล้ปลากันเยเอาไปตองก้วยมาเนากกินมเนี่ บอกพาที่เขาอะได้ที่เขายังใหม่ยังดีกว่าที่เขาได้สั้นอะก็เลยเลยเข้าป้านี่นะปลาตกอายอันนี้หูแล้วมันเป็นตาแสียขปชาชีกินไผ่กินมันปลาจกอ่อนตันชาชีกินชิเวสอร่อยลุยบอกกอลโลบอกิน็มชิมกินยืนยันป้าชิมกินเยืนกัน ก็มกินดกินแล้วนะเกินยังวันอนมาดักขึ้นเขาไปเด็กี่น้อกินข้าเที่ยงเที่ยงเช้าขึ้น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 ขี้น้นขึ้นขึ้นขึน้นขึ้นขึ้นนขกินขก้นขึ้นขึ้น่นขึ้นขึ้นขึ้นขนนกน่้นนนข้นน่น่นนน้น่นนกน

ใส่แจ๋มาคือะไรเงสิงประลดไงกินเข่าอยู่หน้าปะเทาหน้าปะเทาลอยไหนยังม่อยูก็ได้เองปกติปกติเอามาคืนเบื่อกข้ามานบอยากิงเลยสิงประรดคือเป็นตัวแสบใช่ไหมยังอันนะใส่แ นนนอย่างบอกอ้าปลารดขึ้นมันแต่บอกหลังมือเลยได้พี่น้องมึงปิ้งปลารเนี่ยั้มันกเอามาดาแซ่บปเลยปนะิงปลารสมันแซ่บแบบ,ส,บสุดๆเลยปาสกีปลารสอัสบ <c oughs> ม้วนับ่ไปใ้ยาคุชิดนะ่งบดุกกระแสบนั่นหรอให้แม่ดาลายอืดักฟันก็เนอตายังไงายม่ะมันกาศดีการตกใจด้วยนะเ็นยังไหเพ่นเป็นหลังแ้วเ่อนเขาอ่น